ยิ้มให้กล้องหน่อย กล้องถ่ายทอดสดยิ้มเลยค่ะ <coughs> ยิ้มใส่กล้องด้วยนะคะ ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสด อันนี้สีฟ้าค่ะ เชียร์ลีดเดอร์สีฟ้ามาธีมอะไรคะ มาอะไร <laughs> อะไรนะ โจรสลัดนะคะ นี่สีฟ้า ทักทายกล้องได้นะจ๊ะ อันนี้ถ่ายทอดสด สีฟ้าเงียบหงอยมาก เป็นแถวด้วยนะ ให้คะแนนอยู่ เป็นแถวด้วยให้คะแนนอยู่ ใช้ขี้ผึ้ง ทักทายกล้องได้นะจ๊ะ
อลังการใช่ไหม
เออ อันนี้สีม่วงค่ะ ปีกคนแรกบังคนที่เหลือหมดเลยค่ะ <laughs> ดรัมเมเยอร์ไม่ทันกันแล้วหนึ่ง <laughs> อ่ะ มีดรัมเมเยอร์จากไม้เนี่ย ห้าไม้ อันนี้สีม่วงนะคะ ไลฟ์สดค่ะ ยิ้มใส่กล้องด้วย อันนี้กล้องไลฟ์สดนะคะ ขบวนนักกีฬาค่ะ นักกีฬาบาร์ยิ้มใส่กล้องหน่อย นะค่ะ สีม่วงก็ยังแตกแถวที่ไหนเอา หรือครูยืนขวางคุ้มเธอ ไปค่ะ อันนี้สีม่วงนะคะ ยังไม่มีสีไหนเป็นระเบียบให้ดูเลย ต่อไปจะเป็นสีแดงค่ะ กล้องถ่ายทอดสดยิ้มใส่กล้องหน่อย สีแดงนะคะ ถ่ายทอดสดนะคะยิ้มใส่กล้องด้วยนะคะจะได้ไปเห็นตัวเอง ยิ้มใส่กล้องด้วยจ้า ยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้องเฮาอ่ะ สีเอื้อเงียบเงาหาวนอนสีแดงหาวก็มู เจอกันอีกแล้ว <laughs> พวกนี้คือเอาปิดหน้าไว้ใช่ไหม อันนี้นะจ๊ะนี่สีแดงค่ะ ต้องหลบนักเรียนอีกแล้ว ทักทายกล้องได้จ้าทักทายกล้อง มีแต่สีแดงเขานี่แหละห่าวก็มู ฝนตกนะคะ เด็กก็เลยหัวเปียกกันหน่อย แล้วสีแดงเป็นระเบียบด้วย สวัสดีค่ะ คุณปริญญามันเป็นขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งผสมสี ต่อไปสีแสด สีแสดหาสีชุดยากนะคะ ก็เลยได้สีประมาณนี้ ดรัมเมเยอร์ไม่ค่อยยิ้มใส่กล้องเลยสงสัยหิวนอน <laughs> มาค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะสีแสด เจอชนเผ่าซูลูอีกแล้ว อันนี้แม่เรา <laughs> ไม่ใช่ละ หัวหน้าเผ่า
แม่เราเต็มปากแก้ไม่ได้นะอาจารย์เล่นสดอยู่อะ
ไม่เป็นไร <laughs> เราเป็นคำทักทายแบบสนุกสนานเฉยๆซูลู สีแสด มีหมวกไซน่ารัก เอา ใครอยู่ตะไลนี่ ไปค่ะสีแสดจับได้ทีมที่4ทุกปีแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงดุริยางค์กับเขาสักปี น่าสงสาร เพราะเธอต้องแบบไปบนนั่นแหละประธานสีซุ้มเธอจับได้แต่สีที่โหลตลอด ไม่ได้ยินว่าเสียงดนตรีเนาะสีแสด เขาเรียกว่าเดินในดอกนะคะ <laughs> อันนี้สีแสด มา มา อันนี้ครูสีอะไรคะ ครูสีฟ้ามาแรงสุด
แม่จะยอมแม่บอก
อะไรนะ โอ้สั